ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS เช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เราอยู่ในเกมดัมมี่ แลนด์นะทุกคนคลิปวิดีโอนี้จะมาลองเล่นลองดูแล้วกันไม่ได้ทำคลิปนานเหลือเกินนะทุกคนสำหรับเกมดัมมี่ แลนด์นะทุกคนตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ายังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับเกมดัมมี่ แลนด์นะตัวนี้นะครับก็มีกิจกรรมโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนเดี๋ยวผมคลิกที่ตรงนี้ให้เพื่อนดูแล้วกันนะตัวนี้นะครับตรงที่เชิญมีรางวัลนะครับตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยเห็นไหมตรงนี้นะครับจะมีคล้ายๆว่าเป็น เชิญหรือเปล่านะทุกคนเชิญหรือเปล่านะทุกคนเพื่อนๆมีโอกาสทำการปั๊มได้นะเพื่อนๆมีโอกาสทำการปั๊มได้นะตรงนี้นะโอเคถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะทุกคนน่าจะเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ ตัวนี้นะครับยังไม่มั่นใจว่า iOS จะเล่นได้หรือเปล่าส่วน Android นะครับเล่นได้ 100% ก็ขออภัยกับเสียง แปลกๆแล้วก็หน้าจอแปลกๆกันด้วยนะทุกคนพอดีว่าผมเล่นในมือถือนะพอดีว่าจอมันไม่เต็มนะทุกคนจอมันไม่เต็มนะตัวนี้นะครับโอเคก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะทุกคนก็ใต้ล่างคลิปนะทุกคนจะมีรหัสอยู่นะทุกคนถ้าใครโหลดมาใหม่ๆนะทุกคนจะมีรหัสอยู่นะครับตรงนี้ ก็ให้เพื่อนทำการกดที่เชิญนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่น iOS นะครับจะไม่สามารถทำการเล่นได้นะคนหรือจะไม่สามารถทำการ หาเงินได้นั่นเองนะทุกคนเล่นได้เฉพาะ Android นะครับที่ทำการหาเงินได้นะตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับก็สวัสดีน้องๆกันด้วยนะที่ กดเข้ามาดูนะทุกคนก็ไม่ได้เรียนกันเลยทุกคน <laughs> เผื่อคลิกเข้ามานะทุกคนโอเคนะก็ให้เพื่อนทำการกดที่เชิญนะครับตรงนี้นะนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับก็มันจะมีที่ใส่รหัสเชิญอยู่นะครับตรงนี้ท่านเพื่อนใส่นะครับเพื่อนๆจะได้รับคูปองนะเพื่อใช้ในการถอนนะครับตัวนี้ก็ให้เพื่อนทำการใส่ใต้ล่างคลิปเลยหรือจะขึ้นอยู่ตรงนี้ให้นะทุกคนตรงหน้าจอนะครับ2964576นะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะสำหรับรหัสเชิญของผมนะตรงนี้สำหรับคนที่อยากใส่นะครับตัวนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการถอนมันจะเป็นยังไงนะทุกคนกดที่รางวัลนะทุกคนตัวนี้กดคลิกที่รางวัลนะครับการถอนของเรานะทุกคนการถอนของเรานะครับก็จะใช้คะแนนนะทุกคนไม่ใช่คะแนนดิเป็นคูปองนะ อยู่ที่ 55,000 นะทุกคน 55,000 นะครับก็จะแลก True Money Wallet ได้50 บาทนะทุกคนได้50 บาทนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเติมเงินด้วยนะครับมี DTAC AIS True Move S นะครับตัวด้านบนนะทุกคนก็จะเป็นรายชื่อนะทุกคนหรือบุคคลนะ ที่ทำการถอนออกมานะครับที่ทำการถอนออกมาพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวิธีการหาแต้มหรือคูปองหายังไงนะครับเดี๋ยวผมกดที่ดัมมี่ดีกว่านะครับผมจะเล่นเกมดัมมี่ลองดูแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านี่เห็นไหมด้านล่างนะครับเขาก็จะเขียนบอกว่า เกิดเป็นคนแรกนะทุกคนเกิดเป็นคนแรกนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะได้รับ300คูปองเมื่อทำภารกิจสำเร็จให้ทุกคนมาดูผมจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะเฮ้ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะผมคิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะภารกิจโอเคนะครับตอนนี้ภารกิจเราผ่านไป1อย่างแล้วนะทุกคนภารกิจของเราผ่านไป1อย่างก็คือการเกิดนะทุกคนเป็นคนแรกนะครับตอนนี้เราทำผ่านแล้วนะตรงนี้นะครับถ้าใครว่างๆนะครับก็หยิบมาเล่นลองได้นะทุกคนหยิบมาเล่นลองดูได้นะครับสำหรับเกมหาเงินแบบนี้นะครับก็เล่นผ่อนคลายกันไปนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังเล่นอยู่หรือเปล่านะ มาดูเราจะสามารถมีโอกาสเกิดได้หรือเปล่านะ เฮ้ยเอ็ดมาว่ะ ทิ้ง4ลงไปนะทุกคนทิ้ง4ลงไปนะเราก็จะเหลือ2นะ2แจ็คควีนแล้วก็แจ็คแล้วก็เอ็ดนะตัวนี้นะครับเรา ก็จะมาดูเราจะชนะหรือเปล่าทุกคน ทิ้งตัวไหนมาทุกคนเฮ้ยทิ้ง8มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสเกิดอยู่นะเดี๋ยวทิ้ง เฮ้ยโอ้โหผมทิ้งพลาดแล้วแหละถ้าเขามี แจ็คเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเอ็ดกับควีนเนี่ย ผมก็พอเล่นเป็นนะทุกคนพอเล่นเป็นนะ <laughs> มาดูเราจะชนะหรือเปล่า ทิ้ง7มาเหรอ โอ้โห8มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับไม่เป็นไรนะ2จะเกิดหรือเปล่าทุกคน2จะเกิดหรือเปล่า เอาโหเกิดสิครับทุกคนรออะไรแล้ว นี่เกิดไปแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้แต้มของเราอยู่ที่60ทุกคนแต้มของเราอยู่ที่60นะ มาดูเราจะรอดหรือเปล่า เฮ้ย10มาว่ะทุกคน10มาว่ะแต่เราไม่มีแจ็คอะ แจ็คอีกตัวหนึ่งนะ ทิ้งเฮ้ย ลง4รออะไรทุกคน เราก็ทำการทิ้ง7นะ เฮ้ยเขาเกิด7ว่ะ ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนกันด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราได้90คะแนนแล้วนะไม่รู้ว่า2จะเกิดหรือเปล่านะรอเกิดมากเลยทุกคนรอเกิดมากเลย เฮ้ย6ว่ะ มันจะจบยังไงเนี่ย กลัวโดนน็อกมากเลยทุกคน เฮ้ย6มาอีกแล้วทุกคน2มาหรือเปล่าเฮ้ย10ว่ะ4เลยทิ้ง4ไปละกันทุกคน ตอนนี้ไพ่สำรับนะทุกคนก็เหลืออยู่5ใบนะทุกคน5ใบตอนนี้เหลือ4แล้ว มาดูมันจะจบยังไงแล้วเราจะได้คูปอง มาหรือเปล่านะทุกคน โอ้โห กว่าจะทิ้งให้เรา อะไรจะช้าขนาดนี้ทุกคนเขากดออกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทิ้งอะไรมาทิ้ง2มาหน่อยดีเนี่ยอย่าเกิดแล้วทุกคน อยากชนะแล้วนะโอ้โหใช้เวลานานมากเลยอะ ตอนนี้เขาทิ้งควีนมานะครับทิ้งควีนมานะ เฮ้ย10ว่ะ โอเคทิ้งแจ็คไปแล้วกันนะทิ้งแจ็คไปแล้วกันหู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน น่าจะโดนหักเยอะกว่าผมนะพวกที่ได้คะแนนต่ำกว่าผมเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ใบสุดท้ายนะทุกคนเหลือใบสุดท้ายนะมาลุ้นเราจะได้หรือเปล่านะ โอ้โหทิ้งยาวๆเลยอ่ะ โอ้โห ใบสุดท้ายแล้วแหละผมคิดว่านะทุกคน น่าจะใบสุดท้ายแล้วแหละ โอเคทุกคนใบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จบแล้วนะทุกคนจบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จนะทุกคนเห็นไหมตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการกดคลิกออกนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการกดคลิกออกนะครับตอนนี้เราก็ได้กำไรอยู่นะนี่นะครับกดคลิกออก1ครั้งนะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เลือกเล่นดูได้นะทุกคนพวกป๊อกเด้งไพ่แคงพวกนี้ก็สามารถหาคะแนนหรือคูปองได้นะทุกคนหาคะแนนหรือคูปองได้นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ผมเห็นกิจกรรมชวนเพื่อนด้วยนะก็อย่าลืมไปทำนะทุกคนตัวนี้เห็นไหมตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับนะทุกคนตัวนี้นะครับเป็นเงินนะทุกคน20 บาทนะทุกคนตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนหรือเปล่านะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกฎกันดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปลองชวนเพื่อนกันนะครับสำหรับนักเรียนที่อยากไปลองดูนะตัวนี้นะครับสำหรับกฎนะทุกคนตัวนี้นะครับ เชิญเพื่อนเพื่อลงทะเบียนและผูกรหัสนะทุกคนและเพื่อนจะได้รับ 500,000 เหรียญทองนะทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะครับชวนเพื่อนเข้าสู่ ระบบด้วย Facebook หรือ LINE นะครับ และถึงระดับ 7 โอ้โหผมไม่รู้ว่าระดับ 7 มันเป็นยังไงนะทุกคนระดับ 7 มันเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปั๊มลองดูแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะว่าระดับ 7 มันเป็นยังไงนะครับทำยังไงถึงจะได้นะทุกคนตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ทำการถอนลองดูนะทุกคนถอนลองดูกดที่รางวัลนะตัวนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 231,460 นะทุกคนมาดูผมจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะทุกคนก็เราทำการกดคลิกถอนไป1ครั้งนะตัวนี้นะครับเขาก็จะเขียนบอกว่าเบอร์มือถือนะทุกคนกรุณากรอก wallet ID นะทุกคนตัวนี้ wallet ID ก็คือเบอร์ wallet ของเรานั่นแหละทุกคนตรงนี้นะครับก็ทำการใส่ไปนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ทำการกรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนขออนุญาตเซ็นเซอร์นะทุกคนตัวนี้นะครับเราก็ทำการกดยืนยันนะทุกคนกดยืนยันอีกครั้งนะครับเราก็ทำการถอนมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอนะตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับเราก็ทำการกดคลิกออกหนึ่งที่นะครับจำนวนคูปองของเราก็ลดนะทุกคนคูปองของเราก็จะลดนะไม่รู้ว่าจะเข้าตอนนี้หรือเปล่านะทุกคนเข้าตอนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวกดมาที่ข้อความนะทุกคนข้อความนะเดี๋ยวยังไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูที่ประวัติดีกว่านะนี่ตรงบันทึกนะทุกคนตรงบันทึกนะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับผมก็ทำการถอนออกมานะทุกคนตอนนี้เขาก็เขียนบอกว่ากำลังดำเนินการนะครับเราก็ทำการรอนะทุกคนทำการรอนะทุกคนตัวนี้นะครับถ้าเข้าเมื่อไหร่นะทุกคนเดี๋ยวผมเม้นใต้ล่างคลิปแล้วกันนะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นดูนะครับสำหรับเกม ดัมมี่ แลนด์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวผมลองเอาไพ่แคงดีกว่านะครับผมไม่เคยเล่นนะทุกคนตัวนี้ผมไม่เซียนนะตัวนี้นะโอเคนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าภารกิจของเราจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวดูภารกิจนะครับนี่เห็นไหมจะอยู่ด้านซ้ายมือบนสุดนะครับเขาก็จะเขียนบอกว่าชนะเมื่อตะโกนแข้งนะทุกคนตัวนี้นะครับเราจะได้รับ100คูปองนะครับเดี๋ยว เอา แบบไหนดีอะทุกคนเอาแบบไหนดี เดี๋ยวมาดูกันทุกคนตอนนี้เขาเขียนบอกว่าไหลสำเร็จนะทุกคนถ้าผมไหลสำเร็จโอ้โหอะไรจะแข่งขนาดนั้นทุกคน อะไรเนี่ยโอ้โหหมดเยอะแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เกือบฟาดไปซะเลย มาภารกิจตัวใหม่นะครับเขียนบอกโอ้โหแข่งอะไรขนาดนี้นี่เกือบฟาดไปเลยทุกคน โอ้โห นี่เกือบฟาดไปใส่เลยทุกคน โอ้โห อะไรจะ เอาเฮ้ย ไม่ได้เล่นหรอกวันนี้ทุกคน โอ้โห เอาไหมทุกคนเอาไหม นี่เกือบฟาดไปทีหนึ่งทุกคน ไม่ได้เล่นเลยเรา ไหลไปสิทุกคนโอ้เอาคืนทุกคนเอาคืน มาดูเขาเขียนบอกว่าโอ้โหแข่งอะไรอีกทุกคน โอ้โหแต้มเขา14นะทุกคนเดี๋ยวเรากดออกแล้วกันนะทุกคนภารกิจผมคิดว่าไม่สำเร็จหรอก ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ เล่นแป๊บเดียวโอ้โห คะแนนของเราลดเหลือ หมดไปตั้ง200,000 คะแนนนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากเอาไปลองเล่นนะทุกคนอยากเอาไปลองเล่นลองดูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกม ดัมมี่แลนด์นะทุกคนดัมมี่แลนด์นะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ